โอ้ยโสธรยโสธร
คนยโสธรนะคนบ้านเยอะเลยอย่างพี่คนยโส
ยโสพี่
ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ
น้องน้ำฝนครับเรียนเชิญครับ เยี่ยมมากครับเชิญ เยี่ยมครับ น้องปลาเป้าเหรอครับ
นี่ งานวัดหรือเปล่าเนี่ย สามดอกยี่นะพี่
ดอกละ100แล้วล่ะโอเคแล้วต่อไปหลอกนะ เก่ง ยาย่าครับยาย่ายาย่าครับ ยาย่าครับยาย่าเดี๋ยวต้องถามยาย่ายาย่าผิดไหมลูก ผิดไหมหนูเป็นเด็กดีมากยอมรับความผิดตบมือให้หน่อยครับ
แล้วเป็นไงลอง
สมมติฐานข้อแรกไม่ได้ละ
ไม่ได้
ข้อสองพร้อมอึ๊บ เยี่ยมครับ อึ๊บ อึ๊บ
ยัง
ยังอีกเหรอฮะ
คือผมไม่ต้องบอกว่าเป็นใครก็รู้
ตบผิด
นะครับมาเลยตะกี้นี้
ประเภท
ถ้าเกิดลงน้ำมันนี่บินเลยนะครับ
อ่ะให้โอกาสครับ
มาพบนักวิทยาศาสตร์เลยฮะปตท.ได้จัดให้นักเด็กนักเรียนมาพบนักวิทยาศาสตร์ชั้นนำเลย
ครับ
เพื่ออะไรฮะ
วันนี้เป็นวันเปิดบ้านปตท.นะครับเพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนในกลุ่มเป้าหมายของเรานะครับซึ่งเป็นนักเรียนที่มีสติปัญญา
ครับ
ชั้นเลิศนะครับของไทยเราเนี่ยจำนวนทั้งหมดประมาณ1,000 คนเศษเนี่ย
ครับ
ได้มีโอกาสมาทำกิจกรรมร่วมกับทาง ทีมงานของปตท.นะครับ จะได้มีโอกาสรู้ว่าการเรียนการสอนเนี่ย สำหรับสายวิทยาศาสตร์นี้ที่ดีเป็นอย่างไรนะครับ
ครับ
ทั้งนี้เป็นส่วนของกิจกรรมที่ปตท.กำลัง รณรงค์นะครับโปรโมทโครงการที่ปตท.มีความคิดจะตั้ง สถาบันอุดมศึกษาทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับแล้วโรงเรียนมัธยมปลายทางด้านวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับ
ทำไมฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเด็กนักเรียนทางด้านวิทยาศาสตร์เนี่ยก็เป็นเด็กที่เก่งใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ครับ
คือต้องเรียนว่าอย่างนี้ครับ
มาจับเด็กนั้น
เราต้อง ยอมรับก่อนว่าเราอาจจะมีปัญหาทางด้านการเรียนการสอนในปัจจุบันนี้นะครับจะเห็นว่า ตัวเลขที่ออกมานะครับ World Economic Forum เนี่ยได้ประกาศหลายปีแล้วนะครับว่าระบบการศึกษาของเราอยู่อันดับ 8 ของอาเซียนเกือบโลนะครับ
ครับ
ซึ่งเราก็อาจจะถกเถียงได้นะครับว่าตัวเลขนั้นจริงหรือไม่จริงแต่สมมติว่าเป็นจริงเนี่ยก็เป็นเรื่องที่น่าห่วง เราพบว่าประเทศไทยเราถึงแม้เรามีโรงเรียนสอนวิทยาศาสตร์อยู่บ้างนะครับอย่างเช่นมหิดลวิทยาสอนซึ่งเปิดมาผมว่ายังไม่ครบ10 ปีดีนะฮะ
ครับ
เรามีการสอนทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีน้อยมากนักเรียนที่เรียนสายวิทย์จริงๆเนี่ยวิทยาศาสตร์บริสุทธิ์เนี่ยมีจำนวนน้อยนะครับ มันก็เลยเป็นข้อคิดว่าเอ๊ะถ้าเราเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆนะครับแม้กระทั่งสิงคโปร์ก็ดีฮ่องกงก็ดีซึ่งตอนนี้เนี่ย มหาลัยเขาเนี่ย ranking สูงมากนะครับแล้วก็ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเข้าไปเร็วเนี่ยเราพบว่าเรามีให้การให้ความสำคัญทางด้านการเรียนการสอนทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีน้อยไป
อืม
และที่หนักกว่านั้นก็คือว่าระบบมหาลัยของไทยเนี่ยเป็นมหาลัยในลักษณะมหาลัยสอนนะครับ โดย จุดเป้าหมายในการศึกษานะวิสัยทัศน์ในการศึกษาก็คือเพียงแต่สร้างคนดีคนเก่งเข้าสู่ตลาดแรงงาน ซึ่งผมคิดว่าไม่พอนะครับในประเทศที่เจริญแล้วอื่นๆนะครับมีความก้าวหน้าอื่นๆเนี่ย เขาจะให้ความสำคัญคือเขาจะตั้งเป้าหมายว่าจะใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในการผลักดันประเทศ ให้เป็นประเทศชั้นนำนะครับเกาหลีเป็นตัวอย่างญี่ปุ่นเป็นตัวอย่างฉะนั้นผมคิดว่ามหาลัยของไทยเนี่ยจะถึงเวลาแล้วอาจจะต้องเปลี่ยนรูปแบบนะถ้าเขาไม่อยากให้ถูกทิ้งอยู่ข้างหลังคือเปลี่ยนรูปแบบจากมหาลัยสอนมาเป็นมหาลัยวิจัย
อืม ครับ ครับ
คือจริงๆแล้วไม่จำเป็นว่ามหาลัยทุกมหาลัยต้องเป็นมหาลัยวิจัยนะครับแต่เราจำเป็นจะต้องมีอะไรวิจัยชั้นดีอยู่บ้างในจำนวนหนึ่ง
อืม ครับ
นะฮะ
อืม
ทีนี้เมื่อคิดว่าจะมีมหาลัยวิจัยชั้นดีเนี่ยก็หมายความว่าวัตถุดิบจะต้องดีด้วย ก็แปลว่าเราจะต้องขยายเพิ่มการเรียนการสอนในสำหรับโรงเรียนมัธยมปลายในสายวิทยาศาสตร์ด้วย
ครับ
นะครับก็เลยเป็นที่มาของโครงการทั้งสองของปตทนะครับโครงการตั้งสถาบันวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีที่ระยองแล้วก็โรงเรียนวิทยาศาสตร์ระยองครับ
ครับ อะไรฮะ ครับมันก็หมายถึงว่ามีสองระดับเหรอฮะ
ใช่ครับ
เป็นระดับไหนบ้างฮะ
มัธยมปลาย
มัธยมปลายจากม
ครับผมแล้วม
6
ปลายนะฮะมปลายก็คือ4
อืม
5 6เสร็จแล้วก็มหาลัยในมหาลัยนี่ก็จะมีมหาลัยเต็มรูปแบบก็จนกระทั่ง
อืมครับ ครับ
จบดุษฎีบัณฑิตคือปริญญาเอกด้วยครับ
ครับแล้วก็จะแตกต่างกับ โรงเรียนอื่นๆยังไงฮะ
เราคงไม่ได้ไปจัดการโรงเรียนอื่นยังไงนะครับเพราะว่าเราไม่ใช่กระทรวงศึกษานะครับหน้าที่คือเราอยากจะสร้างตัวอย่างของโรงเรียนชั้นดีนะครับมหาลัยชั้นดีนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าหน่วยงานอื่นๆสถาบันการศึกษาอื่นๆเห็นว่าเป็นอย่างที่ดีก็อาจจะไปใช้นำไปใช้ได้
ฮะ ฮะ อืม ครับ
ซึ่งก็จะเป็นโครงการทดลองนะครับแต่พอเราเท่าที่เราได้ดูมานะครับเราเชื่อมั่นว่าสถาบันการศึกษาทุกแห่งเนี่ยก็จะประสบความสำเร็จและที่สำคัญที่สุดก็คือว่า
อืม
บุคลากรที่ได้จากระบบนี้เนี่ยปตท.ก็สามารถรับเข้ามาในอยู่ในกลุ่มของปตท.ได้คือเรามีสถาบันวิจัยอยู่แล้วหลายแห่งในกลุ่มของปตท.นะครับซึ่งผมคิดว่าอันนี้เนี่ยเป็นการสร้างสมรรถนะแล้วก็ความสามารถในการแข่งขันของประเทศ
ฮะ
นะครับให้เป็นแบบอย่างให้หน่วยงานต่างๆได้
ครับ ครับแล้วการสอนยังไงถึงจะทำให้เกิด innovation หรือนวัตกรรม
อ๋อ
เพื่อรองรับนักวิทยาศาสตร์หรือว่าอุตสาหกรรมที่มันก้าวหน้า
เรา ได้มีการเดินทางไปดูรูปแบบการเรียนการสอนต่างๆมากมายนะครับ
ฮะ
เราคิดว่าถ้าเป็นไปได้เราอยากให้โรงเรียนนี้กับมหาลัยแห่งนี้นะครับ เป็นโรงเรียนที่เราแจกทุนการศึกษาตลอดระยะเวลาการเรียนการสอนนะครับ
ฮะ
แล้วก็จะเป็นโรงเรียนประจำนะฮะคือโรงเรียนที่อยู่กินนอนนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ ตัวโรงเรียนมหาลัยเนี่ยจะต้องมีความสามารถที่จะหารายได้ของตัวเองโดยไม่ได้พึ่งรายได้จากค่าเล่าเรียน
ค่าเรียนฮะ
นะฮะแล้วก็จะไม่ได้เป็นมหาลัยขนาดใหญ่มากๆนะครับเพราะว่าประเด็นคือคุณภาพประเด็นหนึ่งไม่ใช่ปริมาณ
ครับ อืมครับ
นะครับ อัตราส่วนนักเรียนเนี่ยต่ออาจารย์เนี่ยนะฮะก็จะต้องต่ำนะฮะจำนวนนักเรียนจะต้องต่ำเราไม่ใช่ว่านักเรียนห้องหนึ่ง60 คนอย่างปัจจุบันนะครับ
ฮะ
ในหลายประเทศเนี่ย20-30 คนต่อหนึ่งห้องเนี่ยก็ถือว่ามากแล้ว
ครับ อืม
นะครับ ซึ่งแน่นอนครับในการทำเช่นนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ลำบากนะฮะอย่างเงินเดือนของคุณครูอาจารย์จะต้องสูงในระดับที่จูงใจนะครับแล้วก็นักศึกษาที่จบสายวิทยาศาสตร์นี้ก็ต้องเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่สามารถเลี้ยงชีพในความเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่
ครับ
อยู่ได้นะครับมีเกียรติเลี้ยงชีพได้นะครับมีเงินเดือนก็ไม่แปลกนะครับนักวิทยาศาสตร์ที่ดีเนี่ยเงินเดือนมากกว่าผู้ว่าปตท.ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอีกเหมือนกันเราคงจะต้องมาเปลี่ยน
ฮะ
ระบบคิดตรงนี้กันถ้าจะทำให้ทั้งระบบเนี่ยเดินไปได้
ครับครับทำไมต้องเลือกระยองฮะ
ที่ระยองเนี่ยต้องเรียนว่าเป็นจังหวัดที่ มีผลิตผลมวลรวมต่อคนนะสูงที่สุดในประเทศไทยนะฮะด้วยความที่มีนิคมอุตสาหกรรมอยู่ปตท.ก็ไปลงทุนอยู่มาก
อืม
แล้วก็เป็นจังหวัดที่ไม่มีอุดมศึกษาอยู่นะครับจันทบุรีกับ ชลบุรีมีมานานมากแล้ว 6-70 ปีนะครับแล้วเราก็คิดว่า
ฮะ
ตรงนั้นเนี่ยนะฮะเราปตท.มีพื้นที่อยู่เนี่ยคิดว่าไม่ไกลจากกรุงเทพมากไป เราคิดว่าเป็นการตอบโจทย์ในเรื่องนะครับที่เราไปมีกิจกรรมทางธุรกิจที่ระยองมากก็จะเป็นการตอบโจทย์สำหรับคนระยองนะครับ
อืม
แล้วเราอยากจะพิสูจน์นะครับว่าในต่างประเทศนะครับประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยมหาลัยดีๆโรงเรียนดีๆเขาไม่จำเป็นอยู่ที่เมืองหลวงนะครับ เรามีมหาลัยที่ดีที่สุดโรงเรียนที่สุดทั้งหมดอยู่ในกรุงเทพทั้งสิ้น นะครับและในกรุงเทพเนี่ยก็เรียนว่าบรรยากาศของการเรียนรู้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับมีแสงสีมีความเจริญมีมลพิษมีอะไรต่างๆถ้าเราไปตั้งซะที่นั่นแล้วสร้างบรรยากาศแห่งการเรียนรู้ขึ้นมาเนี่ยผมคิดว่าคุณภาพชีวิตของทั้งนักเรียนแล้วก็ครูอาจารย์เนี่ยจะดีขึ้นมากนะครับก็เลยตัดสินใจว่าจะไปที่วังจันทร์
ครับ ผม นานไหมฮะโครงการนี้จะนานไหมฮะ
คิดว่าปี 58 นี่จะน่าจะเปิดรับนักเรียนนักศึกษาในรุ่นที่ 1 ได้
ครับ
ก็เรียนว่าจริงๆปตท.ทำโครงการนี้มา 4-5 ปีแล้วนะครับ
ครับครับเดี๋ยวเราไปฟังกันดูนะครับว่า ท่านอาจารย์ทั้งหลายได้ inspire เด็กหรือว่าชักชวนเด็กให้มาเรียนวิทยาศาสตร์อย่างไร
ครับผม
นะครับเมื่อสักครู่นี้ที่ห้องประชุมได้มีกิจกรรมนะครับเดี๋ยวเราจะไปชมกันเลยนะครับครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
วันนี้ขอต้อนรับทุกท่านสู่กิจกรรมกลุ่มปตท.เปิดบ้านพบนักวิทยาศาสตร์ชั้นนำของประเทศค่ะ โดยวันนี้ดิฉันปัทมาวดีสอนประพันธ์จากสายงานสื่อสารองค์กรและกิจการเพื่อสังคม จะทำหน้าที่เป็นพิธีกรนะคะ กิจกรรมในวันนี้ค่ะเป็นงาน Open House ที่จะแนะนำโรงเรียนวิทยาศาสตร์ระยอง
ขออนุญาตเป็นตัวแทนของปตท.นะครับเปิดบ้าน ต้อนรับทุกท่านนะครับ เพื่อที่จะเล่าสู่กันฟังว่าปตท.ในวันนี้มีความคิด ที่จะทำอะไรบ้างในเรื่องเกี่ยวกับการศึกษาของเราและผม เชื่อว่าน้องๆหลายๆท่านที่กำลังศึกษาในระดับมัธยมต้นในขณะนี้ ก็มีเรื่องจะต้องให้คิดวางแผนไปในอนาคตนะครับ ว่าน้องๆอยากจะเป็นอะไรอยากจะเรียนอะไรต่อไปนะครับ ผมคิดว่าในวันนี้อยากจะทำหน้าที่นะครับตอบคำถาม 3-4 คำถามนะครับที่อาจจะอยู่ในใจของท่านผู้ปกครองแล้วก็น้องๆนักเรียนก็คือว่า 1. ปตท.มาทำอะไรเรื่องเกี่ยวกับการศึกษา 2. เอ๊ะถ้าจะตั้งโรงเรียนสักแห่งหนึ่งทำไมต้องไปตั้งที่จังหวัดระยอง 3. แล้วโรงเรียนนี้เกี่ยวเนื่องอะไรกับประเทศชาติของเรา ท่านผู้ปกครองอาจจะเคย ได้ทราบผ่านหน้าหนังสือพิมพ์เมื่อเร็วๆนี้นะครับ มีหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งเนี่ยลงว่า เมื่อเปรียบเทียบการศึกษานะครับของเรา กับประเทศอื่นๆในอาเซียน 10 ประเทศนะครับ พบว่าเราอยู่ที่อันดับ 8 ของอาเซียน นะฮะมีหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งตีหลังจากนั้นท่านรัฐมนตรีก็ออกมาพูดหลายๆคนออกมาพูด เราอยู่ในประเทศของเราเราก็เรียนหนังสือกันมา ผมเองผมก็จบจากมหาลัยในประเทศเนี่ยนะฮะ เราชักไม่แน่ใจบอกเอ๊ะคำพูดนี้หมายความว่าอย่างไร เท่าที่เราเห็นเราดูเราทราบอยู่เราสัมผัสอยู่ก็การศึกษาเราก็ดูเหมือนว่าท่าทางจะดีนะฮะน้องๆก็เรียนการศึกษามีโรงเรียนให้เรียน แล้วก็คะแนนก็ดีด้วย ถ้าสิ่งที่พูดเป็นความจริง ในอีก 2 ปีข้างหน้าเมื่อเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนและประเทศไทยจะเป็นเช่นไร ข้อมูลก็มาจากเอกสารของ World Economic Forum นะครับ ซึ่งเขาจะตีพิมพ์ไอ้ competitiveness คือความสามารถในการแข่งขันของประเทศต่างๆในโลก แล้วก็เอามาเผยแพร่ จริงๆ ข้อมูลนี้อยู่ในการศึกษาของ WEF มาหลายปีแล้ว เพียงแต่ว่าไม่มีใครเนี่ยหยิบยกอันนี้ขึ้นมานะครับ เราพบว่านะครับ 10 อันดับของมหาลัยที่ดีสุดของโลกเนี่ยอยู่ที่อังกฤษและอเมริกาทั้งสิ้นนะฮะ ที่น่าสังเกตคือมหาลัยต่างๆ เหล่านี้เป็นมหาลัยที่มีประสิทธิภาพนะฮะมีความสามารถในการทำวิจัยสูง เอ๊ะ ประเทศต่างๆในเอเชียต่างๆนี้มีมหาลัยชั้นยอดเข้าไปอยู่ในอันดับโลกได้อย่างไร นะครับ แต่เอาละไม่เป็นไร เรามาดูของไทย ดีที่สุดของไทยตอนนี้อยู่ที่อันดับ 300 กว่า เขาจัดอันดับแค่ 400 นะฮะ ผมตั้งใจนะครับลองเปรียบเทียบว่าผมหยิบมหาลัยหนึ่งของประเทศเกาหลีมา ซึ่งไม่ได้มหาลัยดีที่สุดในเอเชียนะครับ มหาลัยดีที่สุดเอเชียคือมหาลัยโตเกียวเนี่ย มหาลัยเกาหลี อันหนึ่งเนี่ยมาเปรียบเทียบเขาอยู่ที่ rank 50 เนี่ยนะฮะ เราเปรียบเทียบว่าคุณ องค์ประกอบของการเรียนการสอนเนี่ยต่างกันมากพอสมควร นะครับ มหาลัยขนาดนี้พวกนี้จะเป็นมหาลัยขนาดเล็กทั้งสิ้น นะครับ แล้วที่สำคัญอย่างหนึ่งท่านผู้ปกครองสังเกตมหาลัยต่างทั้งหมดเกือบหมดเป็นมหาลัยเอกชน ที่สำคัญถ้าบอกเอาถ้างั้นเราไม่ดูพวกทางยุโรปอเมริกานะครับ เพราะว่ามหาลัยเขาตั้งมา 400 ปีบ้าง 600 ปีบ้างนะฮะ ตั้งแต่สมัยพระบรมไตรโลกนาถตั้งแต่สมัยพระนเรศวรเขามีมหาลัยกันแล้วเนี่ยนะฮะเรามามีเมื่อรัชกาลที่ 5 เนี่ยนะฮะ ว่าเปรียบเทียบกันบอกอ้าวงั้นเราดูเอเชียของเราก็แล้วกัน เราพบว่ามหาลัยที่ดีที่สุด 10 อันดับของเอเชียเนี่ยก็ดูลองสีธงชาตินะครับ มีญี่ปุ่นนะครับ แล้วจับตาดูให้ดีเผลอๆมหาลัยแห่งนี้จะแซงมหาลัยโตเกียวในเวลาใกล้ก็ได้ ทำไมเกาหลีมีอย่างนั้นได้ นะครับทำไมเกาหลีมีอย่างนั้นได้ ในตรงกันข้ามของเรานี่กำลังจะหลุดออกไปจาก top 400 แต่มีมหาลัยดีๆชั้นดีของเอเชียกำลังเข้าไปอยู่ใน top 100นะฮะอยู่ใน top 20 top 30 นะครับกำลังวิ่งขึ้นไป เกิดอะไรขึ้นนะครับ เกิดอะไรขึ้นบนระบบการศึกษาของไทย นะฮะอันนี้เขาบอกว่าการศึกษาของเราคือ nightmare นะฮะ one of the worst นะครับ นะฮะก็จะเจออย่างนี้มากมาย รูปนี้ผมก็เจอในเน็ต ว่ากันว่าประเทศที่ระบบการศึกษาที่ดีที่สุดคือประเทศฟินแลนด์นะฮะ แน่นอนประชากรเขาไม่เยอะ เด็กของเขาเริ่มเรียนตั้งแต่7ขวบของเราตั้งแต่4ขวบเราก็ใส่จากอนุบาลไปแล้วเนี่ยนะ ผมเองเนี่ยนะฮะเป็นวิศวกรเนี่ย ผมเองมีความรู้สึกส่วนตัวในหลายเรื่องตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือนะครับเพราะว่าตั้งแต่สมัยเรียนอยู่ที่คณะวิศวะเขาก็บอกนะฮะประเทศไทยเรามี การบริการรถไฟเป็นประเทศแรกของเอเชียจริงครับรถไฟสายแรกของประเทศไทยสายปากน้ำร5ล้นเกล้ารัชกาลที่5เป็นคนพระราชทานนะครับทุกวันนี้ก็ยังอยู่ นะฮะอยู่ตรงออกจากวงเวียนใหญ่วิ่งไป มหาชัยนะฮะรู้สึกนั่นนะรถไฟสายแรกประเทศไทย เรารู้อีกว่าประเทศไทยเนี่ยมีให้บริการผลิตไฟฟ้า ในเมืองหลวงเนี่ยแห่งแรกด้วยเหมือนกันนะฮะการไฟฟ้าวัดเลียบแล้วถึงมีรถรางก่อนนะฮะน้องๆไม่รู้จักรถรางแล้วเนี่ยให้บริการซึ่งใช้ไฟฟ้านะฮะแห่งแรกๆเหมือนกัน เอ๊ะแล้วในวันนี้รถไฟเราก็ยังตกรางอยู่นะครับ